ความสมบูรณ์แบบของ Resident Evil ภาคที่ 4 Remake นั้นก็ต้องแลกมากับการที่คอนเทนต์บางอย่างของเวอร์ชันต้นฉบับต้องหายไป วันนี้อู๋ซัมก็จะมารวบรวมสิ่งที่หายไปในตัวเวอร์ชัน Remake นะครับฉากเปิดเรื่องเนี่ยลีออนไม่สามารถกลับไปพูดคุยกับคนขับรถได้อีกแล้วนะครับ
What's the matter?
ลีออนไม่มีฉากวิ่งหนีหินแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นการระเบิดหินและให้ลีออนหลบแทนครับลีออนสามารถช่วยเหลือน้องหมาที่ติดกับดักสัตว์ในช่วงประมาณ chapter ที่ 2 นะครับ ที่จะแตกต่างจากเวอร์ชันต้นฉบับตรงที่ลีออนจะมาเจอน้องหมาตอนที่เริ่มเกมเลยนะฮะ เราไม่สามารถยิงพ่อค้าได้อีกต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะจงใจเล็งหรือว่าจะปาระเบิดนะครับ ในตัวเวอร์ชันต้นฉบับนั้นเราสามารถยิงพ่อค้าได้ด้วยนะครับแอชลีย์พบกับลีออนตรงบริเวณโบสถ์มันจะมีเหมือนกับรถลากถังเพลิงอยู่นะครับ แต่ว่านี้ในตัวเวอร์ชันรีเมคจะไม่มีฉากนี้นะเราไม่สามารถยิงน้องแอชลีย์ได้ตรงๆนะครับ แต่ว่าลีออนนั้นสามารถเผลอไปยิงโดนน้องได้เหมือนเดิมนะฮะ
Oh, no.
ลีออนไม่สามารถเลือกเส้นทางระหว่างเจอยักษ์เอลจิกาเต้หรือว่าจะเลือกไปสู้กับพี่น้องมนุษย์เลื่อยยนต์2ตัวนะครับ ในฉากต่อมาคือลีออนจะไม่มีฉากการข้ามไปยังตรงบริเวณกระเช้าลอยฟ้านะครับ ซึ่งจะเป็นฉากที่ลีออนจะมุ่งหน้าไปที่โรงฆ่าสัตว์นะครับ แล้วก็ไปต่อสู้กับเมนเดสเพื่อนำดวงตามาเปิดประตูนะฮะ ซึ่งในฉากนี้ก็จะไม่มีฉากที่ลีออนได้ต่อสู้กับพวกชาวบ้านในฉากกระเช้าลอยฟ้าแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังเห็นฉากกระเช้าลอยฟ้าที่พังอยู่ด้านบนของตัวเกมด้วยนั่นเองลีออนจะไม่เจอแซดเลอร์ที่ปรากฏตัวออกมาแล้วเผชิญหน้ากับเขาหลังจากที่ลีออนได้ช่วยเหลือแอชลีย์แล้วก็ได้เผยแผนที่แท้จริงว่าเขาต้องการจะทำอะไรนะครับ แต่จะมาปรากฏตัวในช่วงท้ายของเกมเลยนะฮะ จะไม่มีฉากที่ซาลาซาเผชิญหน้ากับลีออนและลีออนปามีดใส่นะครับ และลีออนไม่ได้มาพูดคุยกับซาลาซาผ่านวิทยุอีกแล้วนะครับ
Salazar, how'd you...
We've jacked the line.
ในฉากปราสาทของซาลาซาจะมีการตัดฉากไปหลายฉากด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฉากลาวา แล้วก็ห้องลัทธิที่จะมีการใช้ปืน machine gun ตรงกลาง แล้วก็ไม่มีฉากที่แอชลีย์จะถูกรถสว่านในการไล่ล่าเธอแล้วนะครับ
Mátalo! Que empieces a rezar.
และก็ไม่มีฉากที่รูปปั้นซาลาซาจะเดินมาไล่ล่าลีออนนะครับ แล้วก็จะขาดฉากที่ลีออนวิ่งหลบหนีเจ้าตัวรูปปั้นนี้นั่นเองนะครับ เจ้าเวอร์ดูโกจะมีด้วยกันอยู่ 2 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นลูกน้องของซาลาซา แต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าลีออนได้จัดการกับเวอร์ดูโกตัวแรกไปแล้วที่เป็นตัวสีดำนะครับ ในส่วนต่อมาคือจะมีตัวเวอร์ดูโกอีกตัวหนึ่งที่หายไป แล้วก็สังเกตได้ว่าซาลาซาเนี่ยจะลงไปด้านล่างนะครับ โดยการถูกลีออนยิง แล้วก็ได้กลายร่างเป็นร่างสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่เป็นการรวมร่างของเจ้าเวอร์ดูโกครับ ซึ่งยังคงเป็นปริศนาอยู่ครับว่าเจ้าตัวเวอร์ดูโกนั้นหายไปไหนนั่นเองนะฮะในฉากห้องเลเซอร์นะครับ จะเป็นฉากที่ในตัวเวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยลีออนจะมุ่งหน้าไปสู่ห้องบัลลังก์นะครับ ในฉากนี้ตัวเวอร์ชันรีเมคจะไม่มีนะครับ แต่ว่ายังมีท่านั่ง pose แบบเท่ๆอยู่นะฮะ ฉากที่หนีบศัตรูแล้วก็ลงไปสู่ถังขยะนะครับ ตรงนั้นจะไม่มีนะครับ แต่ว่าในตัวเวอร์ชันรีเมคเนี่ย แต่จะเปลี่ยนฉากตรงโรงงานเก็บขยะเนี่ยให้เป็นฉากที่ลีออนกับแอชลีย์ต้องช่วยกันในการไขปริศนานะครับ
Leave it to me, Leon.
แอชลีย์จะไม่ได้มาขับรถขนปูนแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นการให้แอชลีย์นั้นมาขับรถเครน แล้วก็ใช้ลูกตุ้มในการทำลายกำแพงแทน ซึ่งจะเป็นฉากแบบเดียวกับที่ลีออนไปกดสวิตช์ในการเปิดปุ่มแล้วก็ทำลายโดยการใช้ลูกตุ้มพังกำแพงออกมานั่นเองนะครับ ศัตรูที่หายไปอย่างเจ้าอาวุธชีวภาพ U-3 นะครับ ซึ่งจะเป็นศัตรูที่ลีออนจะต้องเผชิญหน้าใน chapter ที่ 5 เกือบสุดท้ายเลยนะครับ ซึ่งเจ้าศัตรูตัวนี้เนี่ยจะเป็นศัตรูตัวบอสที่จะอยู่ตรงบริเวณโกดังเก็บสินค้าของพวกลัทธิลอสอิลูมินาดอสแล้วก็ตัวของแซดเลอร์เนี่ยได้ปลดปล่อยเจ้าอาวุธชีวภาพตัวนี้ออกมาเพื่อต่อสู้กับลีออนครับซึ่ง U-3 เนี่ยเป็นหนึ่งในอาวุธชีวภาพที่ถูกดัดแปลงโดยการนำแมลงและมนุษย์มาประสานกันโดยใช้ปรสิตพลาก้ารุ่นใหม่ที่จะสามารถทำให้ตัวเขาเนี่ยสามารถงอกกรงเล็บอันหนามแหลมออกมาจัดการกับลีออนได้ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นหนึ่งในมินิบอสที่ลีออนนั้นจะต้องจัดการก่อนที่จะไปเผชิญหน้ากับคราวเซอร์ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันยังมีเบาะแสอยู่ว่าเจ้าตัว U-3 เนี่ยมันจะมีอยู่ในตัวเวอร์ชันรีเมคครับแต่ว่าในตอนตัวเนื้อเรื่องของ Leon เนี่ยจะไม่ได้เจอนะครับซึ่งผมคาดเดาว่าน่าจะมีการเพิ่มในเนื้อหาเสริมของ Separate Way และน่าจะเป็นตัวละครบอสอีกตัวหนึ่งที่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเจ้าเวอร์ดูโกที่ได้หายตัวไปอย่างปริศนานะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวซาลาซาจะถูกฆ่าตายไปแต่ว่าเจ้าตัวเวอร์ดูโกก็ไม่ได้ปรากฏตัวออกมานะครับ เนื้อหาที่ยังไม่มีก็คือ Separate Way นะครับซึ่งเป็นในเรื่องของ ada wong ครับส่งผลทำให้เนื้อเรื่องอาจจะมีความที่มันจะไม่ค่อยสมบูรณ์มากแต่ว่าก็ยังสามารถเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆได้ผ่าน cutscene ที่เอดาได้ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าลีออนครับ ไม่มีปืนพิเศษอย่าง plasma gun นะครับปืนไฟฟ้าที่จะทำลายศัตรูภายใน one shot kill นั่นเองนะฮะ ในส่วนต่อมาคือโหมดทหารรับจ้างหรือว่า Mercenaries นะครับจะขาดตัวละครอย่าง ada wong แล้วก็อัลเบิร์ต Wesker แล้วก็ฉากทะเลสาบนะครับซึ่งจะเป็นการเผชิญหน้ากับเจ้ามนุษย์เลื่อยที่จะมี2เลื่อยยนต์ด้วยกันนะครับสุดท้ายเนื้อหาของเวอร์ชันรีเมคก็ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบนะครับถึงแม้ว่าจะมีการตัดทอนเนื้อหาออกไปแต่ว่ายังคงรูปแบบของเนื้อเรื่องที่มีการเสริมเติมแต่งอย่างเช่นเนื้อหาของลุยส์ที่ยังคงแบบมีเนื้อหาที่สมบูรณ์มากกว่าเดิมอีกนะครับและนี่ก็เป็นในส่วนของเนื้อหา cut content ที่น่าจะครบแล้วนะครับถ้าผมขาดตรงไหนฝากเพื่อนคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับแล้วก็พบกันในวิดีโอต่อหน้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ